สวัสดีครับ ตอนนี้บ่าวเดชมาเที่ยวดอนดอนหอยหลอดนะครับ ก็เลยจะพาเที่ยวดอนหอยหลอดครับ ดอนหอยหลอดอยู่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ เรามาชม ดอนหอยหลอดครับ เป็นเวิ้งทะเลกว้างมากครับ สวย ทะเลสวยนะครับ สวยมากครับ ทะเลไกลสุดลูกหูลูกตาครับ อากาศเย็นสบายครับที่ดอนหอยหลอด ไม่ร้อนนะครับ อยากให้ท่านมาแวะเที่ยวธรรมชาติสวยงามนะครับ ตอนนี้น้ำขึ้นนะครับ น้ำขึ้นยังไม่มีใครไปหาหอยหลอดครับ สวยงามครับ สวยงามนะฮะ ตรงนี้คือสถานที่จอดรถนะฮะ คนก็จะพาครอบครัว มาเที่ยวนะครับ มาปูเสื่อ มีบริการปูเสื่อนะครับ มี นักเรียนนักศึกษา มาแวะพักผ่อนนะครับ หลังจาก ไปทำภารกิจมา เราไปชมด้านทะเลด้านนี้นะครับ นี่ฮะบริเวณนี้นะครับ ปูเสื่อทานอาหารกันนะครับ อากาศเย็นสบายครับ เย็นจริงๆนะครับ ดอนหอยหลอด อากาศเย็นสบายสบาย ที่จอดรถสะดวกสบายนะครับ กว้างขวาง มาแล้วครับ มาเที่ยวดอนหอยหลอดกันครับ สถานที่ชายทะเลนะครับ มีนกให้ดูสวยๆนะเนี่ย ลอยอยู่นี่นะครับ นกนะ เนี่ยสวยมากนะครับ บินล่อน นี่ครับบินล่อนล่อนตลาดเล่นลมอยู่นี่นะฮะ อากาศเย็นสบายครับ
คือมีหลายฝั่งค่ะ ฝั่ง
มาดูนกนะฮะ นกที่ลอยอยู่ครับในทะเลนะฮะ บินล่อนอยู่นะครับ ดูนกที่บิน ดูนะครับ ตรงนี้เขาให้อาหารนะครับ ให้อาหารนกครับ อาหารให้นกครับ สวยงามครับ สวยงามจริงๆ น่ามาเที่ยวนะฮะ นกก็จะบินโฉบไปทานอาหารไปกินอาหารนะครับ นี่ครับลอยคออยู่แถวนี้นะฮะ ลอยคออยู่นี่ เป็นแถวเลยนะ เป็นฝูงๆ ชายทะเลงดงามครับดอยหอยหลอด อยากให้ท่านได้มาเที่ยวกันนะครับ ดอนหอยหลอด ตอนนี้มีเรือ หาเรือวิ่ง นี่นะครับ ไม่รู้จะไปทำอะไรนะครับ เป็นธรรมชาติที่สวยงามมาแล้วมีความสุขครับ อยากให้ท่านมานะครับ ดอนหอยหลอด จังหวัดสมุทรสงคราม ไม่ไกลนะ ไม่ไกล ทะเลไกลสุดลูกหูลูกตาครับ ชอบใจตรงนี้นะ ตอนแรกก็จะมี นี่นะครับ ดูนะกำลังบินล่อน ไปบริเวณโน้นมีการขายอาหารให้นกนะครับ ขายอาหารให้นก สวยไหมครับ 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 สวยนะฮะ มาแล้ว สวยไหมครับ ดูแค่นกนางนวลบินก็ สุดยอดแล้วครับ อยากให้ท่านได้มาได้ชมกันครับ สถานที่จอดรถสะดวกสบายนะครับ
ที่เขาลงเล่นสายเลย
มีที่จอดรถนะฮะสะดวกสบายครับ มี มณฑปนะครับสถานที่สำคัญ นี่นะครับอยู่ด้านหน้านี้นะครับ ไปชมกันครับเป็นอะไรครับ จัดไว้อย่างสวยงามครับ นี่นะครับ ศาลกรมหลวงชุมพรครับ ถ้ามานะ ท่านมามาไหว้กันได้นะครับ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ